ครั้งแรกของปีนี้
ครับ อันนี้ไม่มีพิษนะครับ
หายจริงๆเลยอะของแท้ ว้าว ยิ่งสูงยิ่งสวยนะเขานี่นะซอกหินชันๆเลยเนาะหายเหนื่อยเลย
ครับ
เห็ดไข่ห่าน
เหลืองทองอาราม ครับเราก็พากันมาหาเห็ดบนป่านะครับ ตอนนี้ยังไม่หยุดยั้งนะ
ep.2 อี พี แรกเจอสิบกว่าดอกแล้ว
ใช
แล้วก็เจอหน่อไร่นะเจ้า
่
โอ้พวกตรงนี้ ดงเห็ดไข่ห่าน
โอ้ตรงนี้เจอแล้วครับ เริ่มมาก็เจอแล้วครับ
อันนี้น้อย
อ่ะ มาตื่นเต้นกับพวกเรานะครับ
เรามาหาดงเห็ดข้างบนดอยสูงสี่สิบองศากันเจ้านี่
นี่คือเห็ดไข่ห่าน ภาษาเมืองก็เห็ดตะโมงโก้งใช่ไหม
จ้า
อืม
ของแท้ต้องมีปอกนะปอกปอก
ว้าว ต้องมีปอกหุ้มโคนแบบนี้ครับ นี่คือจะไม่มีพิษนะ
อืม
วิธีสังเกตง่ายๆนะเนาะ
แล้วก็แมงกินตัว
ครับ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยกิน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 
เบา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 ใจเย็นใจเย็นค่อยๆอืม
สันประชันนะ นี่ ไปไปต่อไปต่อมีอีกมีอีก
สวยงาม ป่ะ ก็มาลุ้นกับพวกเรานะครับค่อยๆไปครับ
ค่อยๆไปนะเนอะ
เพราะว่าชันจริงๆ
พี่พันธุ์สร้างห้องครัวเราพามา
หกสิบกว่าองศาเจ็ดสิบองศา แล้วก็พี่พันธ์นั่นก็คือคนที่สร้างห้องครัวให้เราเนาะกับพ่อสวัสดิ์นะครับ ก็สำเร็จรุ่งไปดีๆ นอกจากจะทำครัวทำบ้านทำงานช่างเก่งแล้วหาเห็ดก็เก่งนะ
พี่พันธุ์งามขนาด
ว้าว โอ้เจอแล้วเหรอ
นี่สามดอกแวบนอนเลย
เราด้วยเราด้วย เราด้วยเราด้วยแป๊บนึงอึ๊บตากล้องช้านิดนึงนะครับโอ้โหโอ้โหสวย
นี่ อ่ะเซลฟี่ตรงนี้หน่อย
สวยมากแป๊บนึงนะ ว้าวดูใกล้ดูใกล้เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โห
สามดอกติดกันเลย
นี่
หนึ่ง
อันนี้ไม่มีพิษนะครับ มีโคนนะครับมีหุ้มโคน
มีปอก เยื่อหุ้ม
ปอกหุ้มโคน แบบนี้
จ้ะ
อันนี้ก็มีปอกหุ้มโคนนะครับ โอ้โห
ว้าวเดี๋ยวเราจะเก็บกันนะ
อ่ะ
เก็บภาพที่ระทึกแป๊บนึง
สวยสวยมากครับ
สวยเนาะ
ใช่ คุ้มค่าแก่การมาเยือนครับ แต่ต้องระมัดระวังให้ดีนะ เพราะทางชันแล้วก็เป็นหิน เป็นกรวดเป็นหินนะครับ ว้าว อือหือ
เห็ดไข่ห่านครั้งแรกของปีนี้
ครับ
เก็บเห็ดนี
โอ่้สวยสวยสวย
ว้าว
โอ้โห
ถ้ามีดมานี่ปาดที่ขี้ดินออกจะแบบเปื้อนอะใกล้ๆนะนี่งามกว่าเจ้า
ครับ สวยๆเลย
ปาดก็ไอ้ปาด
ต้องให้เครดิตพี่พันธ์นะ พาเรามาหา
บิดออกเลยเนาะตีนนี่นะแต่ไม่ค่าที่มันขายมันเอาเพราะว่ามันได้ได้น้ำหนัก
ครับ ครับ
ตีนนี่นะเอามาเอาละนี่เนาะขี้ดินมันจะเปื้อนแข็งก็ดอกอ่ะ
ต้องสังเกตดีๆนะครับ เห็ดพิษ เห็ดกินได้นะ
ต้องมากับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น
ครับ
นี่งามขนาดเอาออกเลยเจ้า ถ้าไม่ค้าไปจากนี่ตัวนะได้น้ำหนักก็ขายเป็นโล
ครับ แต่เราหาไปกินเองเนาะ
โลเกือบสามร้อยไปต่อจ้ะเห็นอีกเห็นอีกมามา
ครับ มา
บ้านบ้าน
เจอเห็ดบ้านเหรอ
บ้านของงามไม่พันไปขอเชิญชมกัน
โอ้เจอแล้วเจอแล้วระวังตรงนี้ชันระวังระวังตรงนี้ระวัง ไม่ต้องลงไปไม่ต้องลงไป
งามอ่ะ
อันนี้ซูมดูใกล้ครับมันมันชันครับ
ได้อยู่
อันตรายอันตราย อันตรายครับ
ให้พันแบบต้องไปว่ะ
ใช่ใช่นี่อันตรายอ่ะซูมดูใกล้ตรงนี้ตรงนี้ชันเกินไปนะครับ
ได้อยู่อ้อมข้างหลังข้างนะอ้อมข้างๆนะ มุดเข้ามาเลย
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่า
นี่อันนี้มาใกล้ๆจ้ะ
อันตรายครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห เอาชัวร์ดีกว่าครับ
มาชัวร์ๆเข้าไปตรงนี้จ้ะ
ครับนี่โอ้สวย
ก็เหมือนดอกเมื่อกี้เนาะสองดอกเมื่อกี้
อืม
แป๊กแข็งอยู่นะอันน่ะ
โอ้โห
อ่า แมงกินแล้วแต่ก็เอาอยู่
ครับ
ของแท้ต้องมีแมงนะจ๊ะ
เดี๋ยวสังเกตแป๊บนึงนะ แมงจะเจาะ นี่มดก็จะเกาะแมงเกาะนะครับ
ไปจ้ะไปต่อเอาอยู่เรียนเป็นไข่ออกไข่
โอ้ เป็นไข่ก็ตื่นเต้น
เอาอยู่เอาอยู่ ไอ้พันแบบสนใจอันบาแล้วจ้า เอาอันตูมอย่างเดียว เห็ดหอมหอมหันนะหันเห็ดไข่ห่านเอาไข่นะ
นี่
นี่
ว้าว
วิธีเขาเรียกว่าไข่ยังไงมันจะเป็นไข่เลยนะไอ้เนาะ
ใช่
ไข่จริงๆเลยอะ ของแท้
ครับ
ว้าวเก็บไข่แล้วนะ
ค่อยๆอือหือ
โอ้โหอันนี้มันต้องกลัวเลยอยู่ในนี้ เดี๋ยวไปปาดออก นี่นี่นี่
ขุมทรัพย์นะครับโอ้นี่ก็มีอีก โอ้ตื่นเต้น
นี่
คุ้มค่าคุ้มค่า
เป็นไข่ก็ได้เป็นจีก็ได้ปะ
ครับ
วัดโทไปปุ่นมาพอหันสีเหลืองก็มีหัน
ครับ โอ้
ไป อ้อมไปตรงไหนเอ้าเมื่อกี้
เราเอาชัวร์ดีกว่าเนาะ
มีชันแบบนี้คนมามานะให้เดี๋ยว
ใช่
ที่สบายสบายนี่คนเยอะแล้วคนไปส่องต่อตีสาม
แล้วคนเฒ่าคนแก่ไปได้เนาะแต่ทางแบบเนี้ย ต้องระมัดระวังให้ดีครับอันตรายครับ
ดอยอีกดอยดอยอินมันจะไปส่องตีสามเอา
อันนี้สันอะไรนะ
สันเนี่ยก็ไอ้ดอยอย่างก็ ดอยเล่งม้าเล่งแต่เหรอ
เร่งม้า เร่งม้าของจริง
ต้นไม้ใหญ่นี่ก่อได้เนาะ
ครับ
ต้นไม้ใหญ่ก่อได้จ้าเบีย ดอยเล่งม้า มันทำไมถึงเล่งม้าหา แต่ก่อนม้าเดินมาทางนี้
อ๋อ
ขนของ สมัยโบราณนะไอ้พันปานหันก็
ครับ
มาหันคนเฒ่าคนแก่เราฟัง
แต่สมัยก่อนแล้วหลายสิบปีที่แล้วเนาะ
ขอโทษร้อยกะ
เราอาจจะยังไม่เกิดมั้งนะ
เป็นร้อยปี
ครับ
ที่พันหันเหลืองๆมาไหนมั่วไปไปต่อดีกว่า
ไปเลย
หาเป็นสีดีกว่า
ความชัน ให้ดูความชันครับ มันสูงชันจริงๆเนี่ยนู่นนะเราเดิน ขึ้นมาจากข้างล่างนู่นนะครับ ไม่ธรรมดานะครับทีมนี้ คำว่าของป่าก็จะ มักจะยากเสมอนะครับ
เดินไปกับซองขึ้นไปนะ
ครับ
มันจะขาวๆเลย เห็นสีส้มกันแล้ว
โอ้ อ่ะเขายังเจอเห็ดพิษใช่ไหม ไหน ตรงไหนครับ
เจอดงเห็ดอีกแล้วฝั่งนู้นเจ้าพี่เบียร์
โอ้ไปไปไป
ไปไป ก็เจอเห็ดพิษนี่ดอกนึง ไม่เน้นเห็ด
เห็ดพิษไม่เอานะครับนี่ โอ้สีสันเขาจะแปลกตาแบบนี้แหละเห็ดพิษ อ่าไม่เอานะครับ ไว้อยู่ห่างๆเห็ดพิษไม่เอา ไป เมื่อกี้ส่งสัญญาณว่าเจอ ดงเห็ดอีกแล้ว
ไข่ห่านเหลือง
ไปดีกว่า
มาสามดอก เอาอยู่เอาอยู่ มาเลย มาเจ้ามาเจ้า
มาแล้วมาแล้ว โอ้
หนึ่งดอกสองดอกสามดอก
โอ้โห
งามขนาดเลยอ่ะ
สีสวยเลย
งามเนาะ หนุ่มๆอยู่นะเนี่ยเอาอยู่
ครับ อืม
เอา เอาแล้วนะแข็งอยู่ไอ้เอานี่
ครับ
เอากระใบมันก็ได้
กระใบ ล้ำอยู่นั่นนี่
ว้าว ได้แล้วเก็บก่อนโอ้เริ่มเยอะนะ
มันมันเปราะบาง
เริ่มเยอะละ
มันเปราะบาง
ใช่
ตีนตีนกว่ามัน
ตีนควางไปแค่ดินเขามันได้ไปขายเขาไปกิน ไป
โหเยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวเดิน
ครับ
ผมว่าเกินเกินร้อยอยู่นะ
ครับ
เอาได้หมดแล้ว
จะเป็นยังมาฟังเจ้า ถ้าได้ก็เพลินม่วนขนาด มาเหนื่อยเลยอ่ะหายเหนื่อยไปปิดทิ้งเลยนี่ก็สวยนะธรรมชาตินะมันท้องเหรอเปิดนะ
ครับ
เปิด หน้าฝนโอ้นี่งามนะเนี่ย
ครับ ธรรมชาติ สวยงามนะครับ ก็นอกจากจะได้หาของป่าก็จะได้ที่พักตาด้วย
แม่น ชม
สีเขียวขจีสวยๆ
ความงาม
สดชื่น เจอแบบไข่อีกแล้ว
ไข่น้อยไข่นกกระทา
<laughs> ไปเลยดีกว่า
ไข่นกกระทาน้อย้
โอ
น่าฮักขนาดนี้
เป็นแบบไข่ ความอุดมสมบูรณ์ที่จับต้องได้
เอาเลยนะ
อืม
น่าฮักขนาด นี่ว้าว
สวยเนาะ
งาม
สวยมากครับ
<laughs> ตีนที่ดินเอาก่อน จะได้บดินติด ไป
อ่ะยังไม่หยุดยั้ง
งามเนาะ ขาวๆอะ เห็นขาวๆมาแต่ไกลเจ้าไป พี่ดอก
ขึ้นไปดีกว่า นะพี่พันธ์ส่งสัญญาณว่าเจอดงอีกแล้วครับ โอ้โห
ยิ่งสูงยิ่งสวยนะเขานี่นะ
ห้าม
งามขนาดเลยอ่ะเขานี่
เขานี่สวยเนาะ
ขาวมาแต่ไกลเลยค่ะ
ครับ โอ้เจอแล้ว
โอ้
อืม
อืม มามา
อ่ะ มาแล้วมาแล้ว ขาวมาแต่ไกลจริง
พุ่นพุ่นขาวบนอันนี้ก็ขาวน้อย
ๆว้าว
อืม ใจได้เลยค่ะแข่งกระดอกนี่นะ
ครับ
คนเมืองห้องแข่งกระดอก ก็คือ
<laughs>
ไม่เละ <laughs> แข่งกระดอกไปบนพุ่นแหมขาว ขาวเป็นจีมาแต่ไกลเลย ไปนะหายใจกัน มันสูงเหลือเกิน
ใช่ ที่นี่ดอยสูงต่อเนื่องเลย เดินขึ้นไป นี่ โอเค โอ้เจอเลยใช่ไหม
ขาวๆ
โอ้นู่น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  ไป
มีกี่ดอกเจ้าเนี่ย นี่ อยู่ต้นนี้หันชาติไปยังยืนเนี่ยมา มาเลย
ไป โอ้เจอแล้วสวย
สวยเนาะ
ครับ
อืม
ว้าว
งาม
สวยมาก
ไม่ผิดหวังพี่พันธุ์ อู้ ไม่ผิดหวัง
ครับ
มันจะอยู่แถวซอกหินชันๆเลยเนาะ ใกล้ๆก็มีเจ้าแต่บาตานปลอก ต้องออกบ้านที่สามส่งเอา
อืม งาม
งามจริงๆ
คุณค่าที่คุณคู่ควร
นี่ นี่ เห็นเห็ดแฝดเจ้า
ครับ
จีงามๆเลยสีขาวมามาพี่ทิพย์ แฝดพี่แฝดน้อง
โอ้ ระวังครับ
นี่
เดินดีๆเดินดีๆ
นี่
โอ้โห
แฝดพี่แฝดน้อง
ครับ
ฮักตะเบิร์นเราเฮ้
อืม
งามเนาะพี่เนาะ
ว้าวสวยสวยสวย
อืม
ว้าว
แฝดพี่แฝดน้องจ้ะ เอาแล้วนะ
เอาละครับ
หมวนตอนนี้ล่อหายเหนื่อยเลย
ใช่
เราไม่เอาโคนมานะเพราะเราไม่ได้ไปขาย อือห
เน้นทำกินืเองเนาะ
อ
ว้าว ครับ โอ้โห
โชคดี อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่
ไม่ได้พี่พันธุ์นี่แย่เลยนะ
เหี่ยง
พามาหาไง
ตาเฮาบดีกะ
พามาหาหมายนี่ไง ครับ
ไม้ลับยายพรไม่ได้มาดอยชันเกิน
ครับ นี่ มันเป็นหุ่นแบบนี้ครับต้องระวังครับความลื่น
ไปไปเลยไอ้มาลง
ไปต่อเนื่อง
ขึ้นมาเลยเลย ไต่เขาไปเลย
มา เจอไข่ออกจากดินอีกแล้ว
เหตุผลชื่อว่าเห็ดไข่ห่าน
ครับ
ไข่โผล่ออกมาจากในดินได้ยังไง นี่
แตกกัน
มัน
โอ้
ไข่ไดโนเสาร์เลยอะ นี่ถ้าพื้นที่อุดมสมบูรณ์มันจะ โผล่ช่วงหลังฝนตกสักระยะใหญ่เลยเนาะพี่พันเนาะ มันก็จะออกมาอีก อืมเหมือนไข่ไดโนเสาร์เลยเนาะ
ดึกดำบรรพ์เลย
ล้านปี
อ่ะ ว้าว
ไข่ไดโนเสาร์ล้านปี เก็บแล้วนะจ๊ะ
ครับแค่นั้น
โอ้ยงาม
อืม
แข่งกระดอก <laughs> เจ้าไป
สวยเนาะ ขุมทรัพย์บนดิน
พ้นละไปพัน อยู่บ้านเฮาก็
นี่
บ้านเฮาปงกลุ่มสามัคค้
โอ
ี
สวย ครับ ซูมดูใกล้
ข้างบนจะเห็นชาติวะ
ว้าว
โดยบ้านเฮา ฝั่งนู้นอะ
นี่ยิ่งสูงยิ่งสวยครับ โอ้ เห็ดอะไรเนี่ย ดูไม่ออก ครับ ขึ้นไปข้างบนก่อน ทีมนี้ สุดครับไม่ง่ายนะ คำว่าขึ้นป่าขึ้นเขาขึ้นดอยนี่ไม่ง่ายนะครับ อ่ะเจอพี่พัดละนั่งพักก่อน พักยกกันเนาะ ครับ
พาหา พาหาโซนทางลาบลาบเยอะ
โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวสรุปผลงานให้ดูชมก่อน
ครับ โอ้โห นั่งพักก่อน โอ้
นั่งเลยนั่งเลย
สุดๆทริปนี้ โอ้ดีเยอะนะเนี่ย ว้าว
เดี๋ยวเราจะมาลงมามาขึ้นไปละ
เราไปใส่เตียงนี่
เราจะเตียวเตียวทางเปียง
อ๋อจะไปอีกทางเหรอครับ
เตียงนี่เขาก็ปิกเลย
ทางที่ไม่ชันอะทางเปียงอะ
แล้วขากลับแล้วครับกลับทางไหน
ไปทางเดิม
ตอนนี้ก็ได้
อ๋อกลับทางเดิมอ๋อได้ได้ครับ
ค่ะกลับหนาวแน่นอน
เอาไปแล้วนี่ก็เตียงไปเลยเลยพ้นอ่ะ
ครับ
โอ้ไม่ต้องวายวะ
ห้วยมุงไว้
ไม่ต้องวายแต่ไป หน้าผมเคยไปแต่กลัววะ
ห้วยตึงวาย
โอ้สวย
กันเนอร์เอามา
อันนี้คือสองคลิปมารวมกันเนาะ
จ้า
พอขึ้นเลยขึ้นไปเลย
เออ อืม มีไข่ด้วย
ผลงานของเรา ครับ
เฮ้ยทางเดินน้อยกูเนี่ย
ปีแรกของปีนี้ครับที่เราขึ้นมาหาเห็ดไข่ห่านครับ คุ้มค่าแก่การมาเยือนและหา
เฮ้ยบัแล้วแล้วฮะ เห็ดเหลือง
อือหือผลงานของเรา
ว้าว
ครับ โอ้
เห็ดไข่ห่านงามๆเลยจ้า
ว้าว ได้เยอะนะเนี่ย
รังสรรค์เมนูแซ่บๆเนาะ
ครับ
แต่เร็วไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บต่ออีกนิดนึงเพราะว่าไหนๆก็ขึ้นมาบนยอดแล้วนะ
ใช่
ให้อิ่มไปเลยค่ะว้าว
พี่พันธุ์ส่งสัญญาณอีกแล้วอ่ะ
ดอกใหญ่ๆเลยตุ้มๆ
รอบนี้เดินง่ายหน่อยทางเริ่มราบละ
แล้วลมโกกไปนะเดี๋ยวนี้
ครับเย็นสบายแล้วก็วิวมุมสูงสวยๆนะครับโอ้
ประมาณครึ่งโลละ
ครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ดูวิวมุมกว้าง ว้าว
งาม
สวยครับ
โอ้ เจอดงอีกแล้ว
อ่ะ มาแล้วมาแล้วตามคำเรียกร้อง
นี่น่าว้าวสีส้ม
เราเป็นสีส้ม
อ้าเป็นใครเนี่ย
ว้าวอันนี้สวย อันนี้ไฮไลท์ในวันนี้เลย อันนี้สวยมาก ว้าว
<laughs> นอกจากไม่ได้อาหารสีส้มนะเจ้าเห็ดไข่
สีนี้สวย
เห็ดไข่ห่านมีหลายสีนะสี
สีเหลืองทองอาราม สีส้มนะ
สีส้มสีแสดสีแดง
ว้าว
อันนี้เหมาะขนาดนี้
อันนี้สวยจริงๆอันนี้ไฮไลท์ครับไฮไลท์ เบาๆนี่ ว้าวอันนี้สวยมาก ขุมทรัพย์ของจริงครับทองคำ
ทองคำตลอดเนี่ย
<laughs> สวยครับ
ว้าวชมแป๊บหนึ่งโอเค
อันนี้คือไข่ทองคำนะ
<laughs> ไข่ห่านทองคำก็จะเอานี้ออกละขี้ดิน
โอ้
ตีนมัน
สีเขาจะเตะตาที่สุดเลยนะสีนี้ครับ
อืม
อืม
อืม แจ้งหรือเปล่านะ
ครับงามงามมากครับนี่ธรรมชาติรังสรรค์
ของแท้ต้องมีตีน
ครับ
ปลอกคอ
อืม
ไปจ้าไปต่อ
คุ้มค่าคุ้มค่าครับป่ะ
ฮ่า
สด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 
ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วไอ้เนาะ
ครับ
ไปดีกว่า
เอาแต่มูนี่เห็นหน่อย
ไปก่อน
ครับ
แต่บ่เอาลิงนะเอาตังเปียงเนี่ย
เอาทางราบพอแล้วครับเพราะเราโหดกันมาพอสมควรละ เอาทางราบพอเนาะ ครับ
ทางลาบมาก็ปิ๊กละ
อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับคลิปของเราในวันนี้เดี๋ยวถ้าหาอะไรเจออีกก็จะถ่ายทำให้ท่านผู้ชมนะครับ ครับ อ้าว เดินมาเจอแล้วครับทางราบก็ใช่ย่อย ทางราบใช่ย่อยนี่
เจลาบนะบนดอย ยอดดอยกะทางบนยอด
ทางราบบนยอดดอยอ่ะต้องพูดให้เต็มๆนะ
ไม่พันไปสนใจอันบานแล้วอะเอาเป็นจีปอ
อืม แต่เราสนใจนะสวยเนาะ ว้าว
ฮันโนฮันโนอันจีอะ ลุมมันอะ
นี่นี่นี่เป็นจี
แข็งอยู่ งาบ
ครับ
วัดโทอันนี้ก็สีเหลือง
โอ้โห
เหลืองแอมแซม
ของแท้นะครับ อืม
ได้แล้วจ้ะไปไปต่อ
กว่าจะมาถึงทางราบนี่ก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคทางชันก่อน
จะวอกปิกก็อะไรอยู่
<laughs>
ขอเดินทางลาบอีกนิดนึง
ครับ โอ้โห ไปเดินมาสักพักหนึ่งวกกลับดีกว่าเนาะ
นี่ ผลงานของเรา
ผลงานได้เยอะมาก
เดี๋ยวจะลอง
ประมาณเกือบหนึ่งโลเนาะ
เกือบ ครึ่งโลละ
ครับ
ครึ่งโลกว่าแต่กลับกันแต่กลับอีกฝั่งหนึ่งอาจจะมีอีกเยอะ
ใช่
ไป
ของแท้ครับมากับพระเอกของเราพี่พันธ์นะครับ
จะทาง
นายช่างใหญ่ที่บ้านเรา อ่ะเดินกลับยังไงให้เจอเห็ดอีกแล้ว
เดินต้องเดินลงอีกฝั่งหนึ่งจะเจอเห็ดสวยๆแบบนี้
ครับ
งามกว่าจะ
โอ้โห
งามงามเงาแวบเลยอะ
สวย
<laughs> เงาแวบแวบ
สวยมาก สีเหลืองนะครับ
เงาเลยอะสีทองอร่ามอะไรเลยอะ เก็บภาพที่ระทึกแป๊บนึงนะ
ครับ
สวยเหลือเกิน เงาแวบเลยอะ
โอ้
อือหือเก็บแล้วนะจ๊ะ
อ่ะ
โอ้โหนี่แข็งอยู่เลย
อืม
อืม
สวยมากเลย
ล่ม จ้องน้อยนี่แมงกี่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ไปแช่น้ำก็จะหลุด
เก็บก่อน ว้าว
โอ้เป่าก็ไปแล้วแหะแมงนี่
ครับ
ไปไปต่อเจ้า
อ่ะ นี่วิวมุมกว้างนะครับ
อีกหมู่บ้านหนึ่งห้วยแก้วเจ้าแม่ออนฝั่งนี้
ห้วยแก้วแม่ออนอีกฝั่งนะครับนี่
เพราะว่าดอยนี้เป็นดอยที่สูงชันที่สุด ของรถพวกไอ้
ครับเราก็มาพิชิตกันแล้วนะ
ดอยที่สูงที่สุดในหมู่บ้านเจ้า
ใช่
ดอยม้าเร่ง <laughs> จะเห็นลายหมู่บ้านเลยมองลงไปนะ แม่เตาดินกับหันกะ แม่เตาดินโป่งกลุ่มแม่ออนห้วยแก้ว
ครับ นี่แหละ แต่ละดอยจะมีเสน่ห์แล้วก็มีความท้าทาย ที่น่าให้ลองน่าค้นหานะครับ นาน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 ขาอ่อนเฉย <laughs> ใจเย็น
ขาลงก็จะเยอะ
ขาลงขาอ่อนเฉยครัวคุณเอี้ยงนะ โอ้ วิธีก็ขาละล่ะ นี่ เดินกลับยังไงให้เจออีกแล้ว
เดี๋ยวพอจะคล้องใส่ละ
โอ้
แต่แท
โอ้โห
้
ใบไม้ปกไว้ อื
งามก่อน ไอ้พานกลัวของของปลอมมาของแท้ของแท้นี่
นี่แหละ เสน่ห์ของการเดินกลับนี่แหละมักจะมีตามรายทาง
ของแท้ของแท้มีแมง
โอ้ พี่พันธุ์ ไม่เห็นนะครับเพราะว่าใบไม้ปกไว้ ของแท้ของแท้
เป่าแมงออก
ครับ
ว้าว แท้ไหนเหมาะมีเขาเดินเลาะอีกฝั่งหนึ่งเราจะเจอเห็ดไปเรื่อยๆนะ
ครับ
หมอนที่โทษไอ้พัน
เพลินครับเพลิน
นี่ต้นฤดูนะเห็ดไข่ห่านบ้านเฮา
ใช่
บ้านโป่งกลุ่มกำลังออกจ้าที่ไหนออกก็ทักทายมา
จัดไป
อยากไปที่อื่นบ้าง
แต่บ้านเราพิชิตแล้วเนาะ
อันนี้ของแท้
ครับ
กำลังตูม
ช่วงต้นฤดูเห็ดจะสวยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
มีเหรอ ระวังระวังระวังเดี๋ยวดีๆ โอ
เดิน้ เดินไปกับพ่อ
ตูมสวย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หืม อันนี้ตูมสวยครับ
งามกว่าเจ้า
ว้าวเดี๋ยวนะ
ปุ่นกว่าปัดข้อเห็ดพิษ
อันนี้โอ้โหสวย
งามเนาะ อืม อะไรเด้อปัดโทษนะขานี่ใหญ่ขนาดไหนพันขาตุ้ยนะ หมดสม สมาร์ท อาจจะดูดูต้นขาของเห็ดกีนี่นะ ไปทิพย์นี่ให้ลกหนึ่งเห็ดอันนี้นะ ว้าวอ่ะลกเลยจ้าไปทิพย์ มันหนามากห้ามหักเกิงเนอะ อือหือเอามือบังเฉย อืมได้ละเจ้า โอ้ไปทิพย์ จบแล้ว
<laughs>
มา ได้แล้วนะจ๊ะ
ครับ โอ้สวยเนาะ
นี่ไง เลื่อมเล็ด สดชื่น
<laughs> พอหาอย่างนี้ก็หายเหนื่อยนะถ้าเจอนะ
แบบแบบไม่อยากปิกเลยอ่ะ
ถ้าไม่เจอนี่จะเหนื่อย
พี่พัน
แต่ถ้าเจอ
มาแค่ปิกเปลือเลยอ่ะ
หายเหนื่อย
ถ้าหารนี่มันม่วนบ่
ครับ
ฮะ เห็นว่านะ มันน่ากันไปเหรอ
ไป
ม่วนเพราะเดี๋ยวอีพี
ขาลงก็ระวังดีนะครับ
อี พี สามจะขึ้นไปลึกกว่านี้
ครับ
พี่น้องมาหลาย
อ่ะสำเร็จเนาะ แต่ว่าเห็ดพี่น้องมาหลายต้องระวังให้ดีนะ นี่ นี่เห็ดพี่น้องมาหลายครับโหน่ากลัวมาก ไป ค่อยเดินลงครับ ด้วยความระมัดระวัง